เฮ็ดหยังล่ะเจ๊
จี้พริก
จี้พริก
ใส่อันต้มนี่
จี้พริกใส่ต้ม
แม่น มันจังบ่คาวว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา เขามีแต่ทอดพริก
แล้วเฮาเกี่ยว
เห็นมีแต่ทอดพริก พี่น้อง ทอดพริกแห้ง อันนี้จี้ว่าซั่น สูตรใดอีกเนาะบาดนี้เนาะ
เอาใส่เลยแล้วฮะ
จี้แล้วก็จะหักใส่แน่
แม่น
อันนี้หยังล่ะเจ๊เนี่ย
ต้มส้ม
ต้มส้ม ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านใส่บักขามแหม
บ่าวเฒ่าได้ไก่บ้านมาท่านผู้ชมนะครับผม อ๋อ นี่กระเด็ดใส่ โอ้ หัวแต่เห็น
แม่น แล้วแต่ผู้มัก
จี้บักพริกและกระเด็ดใส่
ค่ะ
เอาสูตรนี้ก็มีนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊ปากแดงท่านผู้ชม
ค่ะ
นะ พ้อกันยามค่ำยามมืดคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ เข้ามาแม่นได้ยินเสียงครกเสียงสากแล้วนะเจ๊เนาะ
ตำแตงไหม
อยู่ครัวมาลงโปงเปงท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ ครัวมาลงโปงเปง ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ หม้อแหกแตกกระโปกันนี่แหละพี่น้อง ห้อยตามกำแพงนะครับ ใส่ลงไปเจ๊ ใส่ลงไป
ใส่ตาสู้
ขาดบ่ได้พี่น้อง มักไผมักมันนะครับ
ใช่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า หัวหลกหัวหลอนหมดแล้ว ผมดกคือเก่าท่านผู้ชม
โอ้ย หงอก บ่แล้ว ดกแล้ว
แล้วแต่ผู้มัก สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มืดแล้วท่านผู้ชมนะผม คืนวันนี้นะครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับ คืนวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับ อยู่ครัวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ ตำหยังล่ะเจ๊
ตำแตงค่ะ
ตำแตง
ไม่เปรี้ยว บีบก่อน
มื้อวานตำบักหุ่ง
มื้อวานตำบักหุ่ง
เฮ้ย มื้อวานได้ตำบ่ล่ะเจ๊ บ่ได้ตำเด้อ
เออ บ่ได้ตำ
มื้อวานต้มปลา
เออ ต้มปลา
ต้มปลากับลาบหมูพี่น้อง
ลืมปรุง
พี่น้องเอ้ย ต้มปลาเจ๊มื้อวานแหม
เจ๊ลืมปรุง
สงสัยเจ๊บ่ได้ปรุง
ลืม
จางเจียวเดียวคือลงทง แต่ว่ามื้อวานบ่าวเฒ่าลาบหมูแซ่บอยู่
แม่น ก็เลยได้กินลาบหมู
ลาบหมูพี่น้อง แต่ว่าต้มปลา
ต้มปลา ลืม
บ่หมดถ้วยแม่เจ๊ สดจังว่าถามเจ๊ เจ๊ลืมหยังบ่สนอก เจ๊แล้วว่าอาจจะบ่ได้ปรุงนะครับ
แม่น
ต้มแต่ปลาใส่บักกอกซื่อๆ ผักหอม
หอมปะ
ตำบักแตงพี่น้อง กับต้มไก่บ้าน ต้มส้มไก่บ้าน
หอม มันสุกแล้ว
เป็นแต่แซ่บแต่เจ๊มื้อนี้
ค่ะ
ปรุงแล้วบ่เจ๊มื้อนี้
ปรุงแล้ว ปรุงแล้ว
บ่ลืมแม่นบ่มื้อนี้
บ่ จังว่าเจ๊ว่า โอ๊ย ขอโทษหลายๆ บ่าวเฒ่าพี่ลืมสนอก
เออ พี่น้อง จังว่า
ลืม ลืม แล้วกลับไปกลับมา ข้าจับตะนั่นแน่ นี่ นี่ นี่
จังว่าเจ๊ลักว่าอยู่ที่พี่น้อง เจ๊ลาวว่าช่วงนี้ ลาวว่าบางเทื่อลาวก็ลืมเด้อ ซั่นลาวว่า แต่ว่านสดบ่าวเฒ่าก็บ่ สดเนาะ เจแล้วก็ถามแซ่บบ่ล่ะ แล้วว่าแซ่บบ่ว่าซั่นบ่าวเฒ่า ก็เลยว่าเจ มันคือบ่มีรสชาติหยังซั่นดอก
แม่น มานึกได้ว่าเอาไปตั้งในบ้านแล้วก็จังมาลองนี่ลืมปรุง ยกกลับไปกลับมาสมองบ่ทำงานเลย เสร็จแล้ว อันนี้ปรุงอยู่ บ่าวเฒ่าจะแซ่บ จะแซ่บ
พี่น้อง
นี่เดี๋ยวบักพริกที่เอาลง
ต้มไก่บ้านท่านผู้ชมนะครับ ต้มไก่บ้าน
มัน
เอาท่านผู้ชมนะครับ ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้เพิ่นมักเบิ่งนะครับ บรรยากาศครัวบ้านเจลอตเตอรี่ ครัวหมูลงโปงเปง ยามค่ำยามมื้อแลงนะครับ ผู้เพิ่นอยากเบิ่งนะ ผู้เพิ่นมักเบิ่ง ผู้บ่มักเบิ่งก็มี บ่าวเฒ่าถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยเท่านั้นท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นมักเบิ่ง ผู้ที่บ่มักเบิ่งก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เอาคืนนี้พี่น้องจะพามารับชมครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทม เพิ่นก็เป็นคนทางบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปอยู่กทม
โอ้
นะครับ งวดเข้าก็ถือว่าเข้าของเพิ่นอยู่เด้อ
แม่น
งวดบ่เข้าก็มี งวด 61 ก็มา 61 ของเพิ่นอยู่เพิ่นให้
ค่ะ
61 ให้บนมาล่าง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 758
โอ้
ถ้าตัดก็เข้า 78 87 เพิ่นอยู่แต่ว่าชุดล่างเพิ่นให้
ครับ
79
ค่ะ
จับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นับแต่ว่างวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 คืนนี้นะพี่น้องเนาะ ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นคือเก่านะครับ ถ้ามักถ้าชอบคือบ่าวเฒ่าว่าถูกใจตรงใจ เฮาจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเป็นแนวทาง บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง
แม่น
เบิ่งซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งซื่อๆ แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม ปรุงนั้นบ่เจ๊
ปรุงแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าอันนี้บ่ต้องห่วงดอกพี่น้อง หัวละ ครับ อันนี้แม่เจ๊เป็นตานัวเนาะ
แซ่บ
พี่น้องเป็นตาแซ่บมื้อนี้พูดนะ กับข้าวเหนียวฮ้อน
ๆ ข้าวเหนียวกันนึ่งแล้ว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แต่ว่าเจ๊เพิ่นไว้นี่พี่น้อง เจ๊แล้วก็ว่าอยู่แล้วเป็นคนหลง ลืม หลงๆลืมๆ หลงๆลืมๆ บ่ว่าแต่เจ๊ดอก ลางเทื่อบ่าวเฒ่าก็ลืมคือกันพี่น้อง
ลืม
<laughs> เอานะครับ จังไปชมไปฟังนำกัน เอาเจ๊ ฮะ บ้านเฮามื้อนี้ฝนตกบ่
โอ้ย พูดน่ะ
ป๊าด พี่น้อง
ว่าสิหว่านผัก
ฝนตกเด้อพี่น้อง คือกันบ่ เอฟซี
คือกันบ่ค่ะ
ฝนตกตั้งแต่เช้า แต่ว่าบ่แฮงดอกมื้อเช้านี่
แม่น
แต่ตอนค่ำคือว่าแฮงอยู่
แฮง แฮง แฮงกว่า
แต่บ่โดนบ่
มื้อเช้าปักปักปัก
มื้อเช้า
มาช่วงบ่าวเฒ่ามาเดี๋ยวเป็น ได้เห็นน้ำสายแสน้ำถนน
เอาท่านผู้ชมนะครับ ฝนตก เพิ่นว่าจะตกฮอดวันที่ 9 พุ้นละ นะครับ แต่ว่าไคแน่ทางบ้านบ่าวเฒ่า ก็ถือว่าบ่แฮงปานใดดอกพี่น้อง บ่แฮงปานใด ก็ลิ่นๆ ลิ่นบาดคอยบาดแฮง
เป๊กๆ
เอาท่านผู้ชม จังไปชมไปฟังนำกัน ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทุกช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ 7 พฤศจิกายน 68 นะครับ เวลาตอนนี้ 2 ทุ่มท่านผู้ชมนะครับ จะพาเอฟซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ งวด 61 นะครับ 61 ตรงๆ แต่ว่าเพิ่นให้บนมาล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา 3 ตัว 758 นะครับ ถ้าตัดก็ได้ 78 87 อยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ตัดให้นะครับ ล่างเพิ่นเน้น 79 จับคู่ไม่เข้านะครับ เอานะครับ เพิ่นว่าลงให้เอฟซีคือเก่า ให้ได้เห็นนะครับ เพราะว่าผู้รอก็มีท่านผู้ชม คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง ทางบ้านบ่าวเฒ่านะ ฝนยังตกอยู่ บาดคอยบาดแฮง ท่านผู้ชม เป็นจังใด ตกคือกันบ่นะครับ เอานะครับ มาฟังมาชมนำกันนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะ เพิ่นก็เป็นคนจากบ้านเฮานี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่พุ่นนะครับผม อยู่ กทม. นะครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับบ่าวเฒ่า
ครับ สวัสดี
เอฟซีทุกท่าน
ครับ สวัสดีครับ เป็นจังไดทั้งพุ่นฝนตกบ่ครับ
ฝนไม่ตกนะครับ ฝนตอนนี้ไม่ตก
ทางพุ่นบ่ตกพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านเฮาช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าจะมีฝนตั้งแต่วันที่ 7 ฮอดวันที่ 9 แต่ว่าทางบ้านบ่าวเฒ่าก็ถือว่าบ่แฮงพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ตกตั้งแต่เช้าพุ่นแหละ บาดตกลิ่นๆ ท่านผู้ชม ตกลิ่นๆ บาดคอยบาดแฮง บ่าวเฒ่าเดินทางตั้งแต่เช้ากะบางตกบางบ่ตก เอา ได้แล้วบ่ครับผม
ครับ
ได้แล้วนะครับเนาะ
สามตัว สามตัวผมจัดให้สามชุดนะครับ
สามชุด
สองตัวสองชุด
ครับ
เลขบน
ผู้ใหญ่ใจดี กทม. นะครับผม 16 พฤศจิกายน 68 เลยครับ
ให้สามตัวชุดเด่นนะครับ 192 ครับ
192
ครับ เป็นชุดเด่นนะ 192
ครับ 192
ครับ
ครับ
รองไว้อีกสองชุด
ครับ
182
182
392
392 ครับ
สองตัวก็ 92 82 ก็เด่น 92 นั่นนะครับ
ครับ 92 82 ตัวเน้นคือ 192 ป่ะครับ
ครับ 192
วงกลม 192
92 นั่นแหละ
นะครับ 92 ตัวเน้น 182 392 เป็นตัวรอง
ครับ
82 เป็นตัวรอง
ครับผม
ครับ ชุดล่างครับ
ชุดล่างเด่นแล้ว 34
ครับ
35
ล่าง 34 35
36
36
ครับ สามชุดครับ เด่น 34 นั่นแหละ
ครับ วงกลมที่ 34
ครับผม
35 36 ตัวรอง
ครับผม
โอ้ นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมนะครับ 92 82 34 35 36 นะครับ กะติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ถ้ามักถ้าชอบนะครับ เพราะว่างวด 61 นี่เพิ่นให้ 61 ให้บน ตัวเน้นเลย ให้บนมาล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับ ชุด 3 ตัว 758 ถ้าตัดเข้าจะได้ 78 87 อยู่นะครับ กับมาล่าง แต่ว่าชุดล่างเพิ่นให้ 79 ตัวเน้น 79 กับ 75 ตัวรองพี่น้อง จับคู่ไม่เข้า ล่างออก 87 มักคักๆ ชุดไหนครับ
34 นะครับ ใส่ไปเลย
ชุดล่างนี่แม่นบ่
ครับ 34 34
34 หาลอตเตอรี่ไว้เลยแม่นบ่
ครับ หาลอตเตอรี่ไว้เลย
หยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผม
โอ้ แล้วก็ชุด 3 ตัวพี่น้อง 192 นี่ตัวเน้นเลยแม่นบ่ครับ
92 ก็หาลอตเตอรี่ไว้เลย 192
192 92 พี่น้อง
มีโอกาสถูกรางวัล
เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัว หรือเผื่อได้โชครางวัลใหญ่ 192 182 แล้วก็ 392 แม่นบ่ครับ
ครับผม
เน้นคักๆ คือ 92
ครับ 92
อ่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จาก กทม. นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ครับ 758 นะครับ ชุดบนนะครับ จับคู่บ่เข้าดอกท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าถ้าตัดก็มาของเพิ่นอยู่ แต่ว่ามาล่าง ชุดล่าง 79 นะครับ เพิ่นเน้น 7 อยู่พี่น้อง จับคู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นคือเก่านะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็เป็นคนจากทางบ้านเฮาพี้ละนะครับ ไปอยู่พุ้นนะครับ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ถ้ามัก ถ้าชอบ ถูกใจตรงใจ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ชุด 3 ตัวพี่น้องนะครับ เข้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เผื่อมารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลใหญ่นะครับ 192 นะครับ ตัวเด่นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ
ครับผม
192 92 นี่ชุดเน้นพี่น้อง 182 392 ชุดรองนะครับ ชุดบนก็แค่ 92 กับ 82 เท่านั้น กลับตัวนำบ่ครับ
ไม่ต้องครับ
ตรงๆ
ตรงนะ
เพิ่นว่าถ้ามาคือมาตรงๆ ชุดล่างท่านผู้ชม 34 35 36 เม็ดเดียวคือ 34 เพิ่นว่าหาไว้เลย ถ้าพ้อหยิบจับไว้พี่น้องถ้ามักนะครับ 35 36 เป็นตัวรองนะครับ แต่ว่าถ้าบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่ง เฮาเบิ่งซื่อๆ นี่ละ เบิ่งไว้นะครับ เบิ่งไว้ เพิ่นก็ว่าลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นนะครับท่านผู้ชม หามักหาชอบนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ นะครับ เพิ่นก็ลงให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นคือเก่า ผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นรอก็มีท่านผู้ชมนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับ คือบ่าวเฒ่าว่านะครับ ถ้ามักถ้าชอบนะครับ ถูกใจตรงใจ จั่งไปหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง บ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งซื่อๆ นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอครับผม มักคักๆ ชุดล่างนี่คือ 34
ครับ 34
โอ้ 35 36 เป็นตัวรอง
ครับผม
ชุดบน
นี่คงสมปรารถนาเราไม่ผิดหวัง
ชุดสามตัวเน้น 192
ครับ 192 ครับ
ตัวรอง 92 ไอ้ตัวเน้น 92
ครับผม
ตัวรอง 182 กับ 392
ครับผม
82 นี่เป็นตัวรอง
ครับ
เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณครับผม
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ความมุ่งมั่นปรารถนางวดนี้คงไม่ผิดหวังหรอก
ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับผม ผู้ที่เพิ่นให้มานะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจาก กทม. นะครับ เพิ่นก็เป็นคนทางบ้านเฮาพี่หลายพี่น้อง เพิ่นก็ไปทำงานอยู่พุ่นนะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับท่านผู้ชม เลขคำนวณแหน่ เลขธูป เลขฝัน ถ้ามักถ้าชอบคือบ่าวเฒ่าว่าจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยัง เบิ่งซื่อๆ นะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่เพิ่นก็อยากให้ถูกท่านผู้ชม แต่ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับ เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวย พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ